บอลครับ1 2 3ครบ ดี โอ้โห 1 2 3 4ดี 5 6 7ครับ 8อะอะอะ
เงียบๆดีครับ
9อะขึ้นอีกทีครับ
โชกโชก
อ๋อโชกโอเคครับโชกครับ โชกครับครับ รู้ไหมครับ คุณมึงเหมือนคางคกมากเลยครับ โอ้โหน้องชายขอเหยียบทีครับ โอ้โห ขอเหยียบน้องชายได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมครับ
น้องชายหลับอยู่ครับ
แล้วสู้แล้วครับ โอ้โห เป็นไงครับวันนี้ เหนื่อยไหมครับความรู้สึกเป็นยังไงมั่ง
เหนื่อยครับ รู้สึกว่าวันนี้ ได้เต็มๆครับ
เต็มๆเลยนะครับโอเคครับดีครับ คิดว่าคาดว่าจะปวดนมอีกกี่วันครับ
โอ้โห เป็นอาทิตย์อะครับ
เดี๋ยวสู้นะครับ
สู้ครับ
สู้นะครับ
แน่นอน
แน่นอนยังไงครับ
จะตอนนี้ครับ
เฮ้ยไม่ใช่นิ้วนี้ครับปกติต้องนิ้วนี้ครับ